สวัสดีนะ FC ทุกท่านเนาะ นะครับ ก็ถึงเวลานะครับ ที่ต้องตื่นแล้วนะ FC แต่ว่าตอนนี้มันยังตี 5 นะครับ นิดๆ นะ FC ไม่รู้ช่างพงแอบไปนอนในห้องหรือเปล่านะ เฮ้ย ยังอยู่ เหมือนจะเข้ามาเมื่อกี้เองเหรอ ได้ยินเสียงรูดซิปเหมือนวิ่งออกมา <coughs> ล่าสุดนะ FC ดูหมอกลงจนเปียกหมดนะครับ เดี๋ยวงานนี้ต้องเรียกประชุมด่วนนะ FC หมอกหนามากเลย ควันออกปากวันนี้ เดี๋ยวไปดังไฟให้หมาก่อน ให้คนด้วยนะ FC แต่อันดับแรกหมาจะได้อยู่ก่อน <coughs> หมา โอ้ เย็นมากเลย FC คือเมื่อคืนนะ ก่อนจะแยกย้ายเข้านอนนะ FC ช่างพงถาม แม่มาต่อยถามอยู่ ว่าจะเข้านอนข้างในไหมนะ เมื่อวานเราคุยกันอยู่ จะเข้านอนในบ้านไหม เพราะว่าหมอกมันลงหนา หมอกมันลงเยอะ เต็นท์เนี่ย น้ำหมอกมันทะลุนะ FC น้ำหมอกมันทะลุเข้าไปข้างในนะครับ ผมก็เลยว่า โอ้ ไม่เป็นไร เรานอนมาตั้งหลายวันแล้วนะ แล้วก็แม่มาต่อยก็ถามว่า เอาผ้าห่มอะไรไหมนะครับ ผมว่าไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าผ้าห่มผมมันมีอยู่ มันมีผ้าห่มอยู่ มันมีผ้าห่มอยู่สามผืน FC แต่มันเป็นผืนหนาอันนึง แล้วก็บางสองอัน ผลปรากฏว่าเมื่อคืน หนาว FC อุ้ย หนาวสุดๆ ป๊าดวะ คือเอามือออกจากผ้าห่มไม่ได้เลย เย็นเยือกเลย ผมจนได้นอนกอดกันนะ คือปกติเราจะนอนห่มผ้าคนละผืนนะ เมื่อคืน โอ้โห หนาวนะครับ แล้วก็ในเต็นท์เนี่ยมันมีน้ำหมอกเยอะเลย มันมีน้ำค้างอะนะ เหมือนเสียงจะเปลี่ยนเนาะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวคืนนี้นะ ตามใจช่างพงสักหน่อยนะ FC คงจะได้อยู่กับในบ้านนั่นแหละ ดูควันออกปากนะ FC ดูนะ นี่คือควันปากนะ FC <laughs> ดู ดู ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำควันปากให้ดู <laughs> ควันออกปาก ควันออกปากเสยเลย ควันออกปากนะพี่น้อง เหมือนเสียงจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะ <coughs> ก็เลยใส่เสื้อแขนยาววันนี้ไม่ให้หมอกมันโดนหัว ผมก็ใส่เสื้อนี้นอนทั้งคืนเลย FC เพราะว่าผ้าห่มมันไม่พอ มันหนาวนะ จะลุกมาปลุกแม่มาต่อยตอนดึกก็ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อคืนมันไม่ได้หนาวขนาดนี้นะ ผืนเดียวก็เอาอยู่ เราก็เลยแม่มาต่อยก็ถามอยู่เอาผ้าห่มบอก โอ้ยพอแล้ว เพราะมันไม่ค่อยหนาวตอนหัวค่ำนะ พอดึกๆปุ๊บ โอ้ยทำไมมันเย็นขนาดนี้วะ ตายแล้ว <laughs> ก็เลยไปดึงเอาผ้าห่มแดงยังกึมมากลบของตัวเองเพิ่มเติม <laughs> นะ เลยหนาวๆนะ FC คืนนี้คงจะเปลี่ยนแผนนะ เย็นเกิน โอ้โห <sighs> เหมือนช่างพงจะโผล่ออกมาแล้วนะ FC <coughs> ตอนนี้ก็ตี 5 ประมาณสัก 30-40 นี่แหละ <coughs> โอ้ ดูภูเขามองแทบไม่เห็นเลยโน่น ภูเขานะ FC มองแทบไม่เห็น หมอกลงบังภูเขาหมด อื้อหือ น้องหมาก็มานอนผิงไฟกันนะ FC ท่านนะ ก็ พรุ่งนี้คงจะได้ย้ายนะ FC เดี๋ยวเช็คดูเต็นท์ของกัปตันก่อนว่าเปียกเหมือนเราไหม กัปตันอยู่ในร่มนะ FC เออ ของกัปตัน อ้าว กัปตันก็เปียกนี่หว่า อ้าว เปียกเหมือนกันนี่ โอ้ เปียกเหมือนกันนะ FC นึกว่าอยู่ในร่มแล้วจะปลอดภัย โอ้ เปียกเหมือนกันเนาะ โอ้ เปียกหมดนะ FC <coughs> อากาศมันเย็นนะครับ